โอ้ยพี่น้องเอ้ยไงครับ นี่ หมานตะหลังแหลกเลยพี่น้องเอ้ย พูดครับเบื้องสภาพเบ็ดผม พี่น้อง พอดีเนาะเงียบเนาะ
อยู่
โอ้อยู่อยู่ครับพูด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  โอ้โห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  บักไงอีกสวะเนี่ยเอ้ยพี่น้องเบิ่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 งครับ พูดนะพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ เจอกันตอนเช้าๆคือเก่าครับพี่น้องบรรจง Family เนาะครับเนาะ มื้อนี้พามาลุ้นเบ็ดคือเก่าครับพี่น้องใส่เหี้ยเขียดไว้สี่สิบห้าสิบหลังคือเก่าแล้วครับ เมื่อคืนนี้เลิกงานมาสองทุ่มครับพี่น้องฟ้าวขี่รถมาหาไต่เขียดครับ คืนฝนลิ้นตกๆน้อยๆครับ ใส่เบ็ดไว้ สี่สิบห้าสิบหลัง ผมใส่น้ำคลองไปสี่หาหลังเนี่ยแหละครับ ใส่ไปแถวนี้ครับแล้วก็ ไป ไปจุ่มไว้พูดครับให้น้าพุ่นให้น้าฟังพูดไกลๆพุ่นครับ แต่ว่าพี่น้องไปรุ่นหลังแรกของผมก็ครับ ปลาคอใหญ่ แน่ๆเลยครับ คิดว่านะ พูดนะครับเบ็ดผมหักเลยนั่น โชคดีไปที่มันบ่หลุดครับ เห็นป่ะครับ เป็นโตแล้วล่ะครับ มันของงาใหม่ไว้นี่ครับ เห็นป่ะครับ นี่ ตุ้ยพี่น้อง บ่อนตับเลย นี่เบ็ดผมหักเลยครับ พูดอ่ะพี่น้อง เห็นตัวบ่ครับ โอ้อ้วนหักพี่น้อง กำหัวก็ อึ๊บ โอ้ยพี่น้องเอ้ยไงครับ นี่ หมานตะหลังแหลกเลยพี่น้องเอ้ย พูดครับเบื้องสภาพเบ็ดผม พี่น้อง หักคอเลยครับ พี่ครับ นี่มันเก็บสิบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะพูดอะ หักโคโลเลยครับพี่ทั้งหักทั้ง หักทั้งต้นหักทั้งปลายเลย นี่ครับปลายมันนะ อย่าน้อยเดียวพี่น้องขั้นบ่ของงามใหม่เนี่ยบ่ได้แท้แน่นอนครับนี่ เอ้ยตายพี่น้องสุดยอด ไงครับพี่น้องตัวนี้พูดอะ จัดไปอีกแล้วครับใส่อ้วนๆงี้ไงครับ โอ้แจ๋วพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตรุ่นไปรุ่นทั้งผุนก่อนนะพี่น้องเนาะไปรุ่นทั้งผุนทั้งกันเลย หลังแรกแก้วเราพี่น้อง พูดอ่ะพี่น้อง โอเคครับผม ไปไปลุ้นกันหลังต่อไปเลยพี่น้องเนอะ ไปลุ้นกันในคลองครับพี่น้อง เบิ้งครับมาในคลองหลังแรกเอาเลยครับพี่น้อง นี่จมอีกแล้วพี่น้อง อยู่ปะเนาะบัดนี้เนาะเงียบเนาะ
อยู่
โอ้อยู่อยู่ครับพูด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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห บัก ไงอีกเหรอเนี่ยเอ้ยพี่น้องเบิ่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 งครับ พูนนะพี่น้อง โอ้มือนี่ครับ หมานี่เรียวะ แก้วพี่น้อง อึ๊บ นี่ พูน มึงใส่มันที่ล่ะ โอ้ยคักขนาดพี่น้อง พูดอะ เต็มมืออีกแล้ว พูดอะพี่น้องโอ้ย รุ่นเดียวกันเลยครับ
อืมนี่ก็กันจังว่าเด้อ
สุดยอดครับผมโอ้ยขออนุญาตเก็บก่อนนะพี่น้อง ใส่งามๆเลยครับ จะใหม่เต็มมือดีครับคุณอ่ะ โอเคครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผมโอ้ยสุดยอดพี่น้อง ไปลุ้นน้ำไผ่หน้าเบิ้ง ไปทางนี้ก่อนเลยเดี๋ยวมาทางพีก่อนครับ ลุ้นทางพีก่อนครับ ทางนี้มันใส่น้ำฟองไว้ อีกจากหลังวะ อีกสองหลังครับพี่น้อง เบิ้งในคลองกันเนาะครับเนาะ มันจะได้การอีกบ่ โอ้ พอถือดอกพี่น้องหลังนี้ โอ้ยเขียดมัน เขียดมันบ่ลอยเขียดมันลอยน้ำโพด มันเลยบ่ดิน เขียดยังอยู่คือเก่าอยู่ โอ้ สองหลังแรกก็จัดไปเลยครับสองตัวครับ มีแต่บอก เครื่องโลพอหรอวะพี่น้อง อึ๊บ นี่แหละครับใส่อ้าวนี่แหละพี่น้อง นี่ครับอ้าวให้หน้านี่ บ่ไหลบ่ไหลให้หรอกครับใส่แค่สองให้ นี่ใส่บ่นอ บ่ได้ใส่ หลังนี้บ่กินครับ ให้กินอยู่ ไม่สาบเฮียอยู่แต่บ่ถึกบ่อยู่ ไป ไปลุ้นให้น้ากันครับปะเนี่ย มีหลังครับหลังต่อไปนี่แหละผมใส่เขียดจิกไว้ครับ เขียดเอ่อเขียดเขียดบักจิกครับผมใส่ไว้ ใส่ปะนอ บ่ได้ใส่ ใส่เขียดบักจิกไว้ ใส่ละ เฮ้อเอาแล้วพี่น้อง เขียดบักจิกอ่ะ เป็นจังไหนพุ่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 น จิกยุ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 กครับพุ่น เห็นไหมครับ เอาละ บักจิก เขียดบักจิกตัวบักใหญ่เลยพี่น้องพูดอะครับพูดอะ เห็นผมอ่ะ เอา มีแต่บักใหญ่ๆแต่เนาะมันนี่เนาะ พุ่นพุ่นพุ่น โอ้เดี๋ยวพี่น้อง นี่โอ้ยปลามือนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง คุณ โอ้ สุดยอดครับผมมือนี่ หลังแรกหลังสอง อันนี้หลังที่หาวะเนี่ย ปุ๊บพี่น้อง ใส่เก็บเก็บเดียวกันแล้วครับอันนี้หน่อยก็สองตัวแรกอยู่หน่อยหนึ่ง ปุ๊บครับเต็มมือดีครับ อู้สุดยอดครับหมัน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 มือนี่ ขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ แก้วพี่น้องอุ้ยหมันแถวมือนี่ ไปไปกันต่อครับผม อุ้ยได้มาสามตัวแล้วพี่น้องสามแต้มแล้วครับยามเม็ดแค่ หกหลังหนึ่งเด้ครับ โอ้หมานหมานหมานพี่น้อง เอานี่บ่ได้มาใส่ตะโลดหรอพี่น้อง นี่ครับ ทุกเทียน้ำมันจะลวดขึ้นไปพุ่นเด้ครับสูงสูงพุ่น ตอนปีนี้มันมีแค่สองไห้สามไห้ ลวดบ่หลาย หลังนี้ก็บ่กินนะ เขียดก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ เมื่อคืนที่เรียกว่าสิบ่มาเด้อพี่น้อง จังหวะแล้วนะครับเนาะผม นอนมาหลับอีกอะ ไม่ได้ใส่เบ็ดนอนมาหลับพี่น้อง คนมันเคยหาครับ ยังไงก็มาคือเก่า ทำไมน้ำที่มีอย่างกินบ่วุพี่น้องเอ้ย ถือแต่ในคลองซะแล้ววะ อึ๊บ อันนี้ก็บ่ถือครับ มันเป็นหนองหนอง เก่าแก่ตะโดหนึ่งตัวพี่น้อง ปลาหลายหลายครับตะกี้ผมมาใส่เบ็ดคอยาว ตื่นๆครับโอ้ถึกดีครับน้ำตื่นๆ โอ้ ไม่ถูกครับผมหลังนี้ นี่ครับมันหล่นมาแค่ให้นี่แหละ ทุกปีมันได้หล่นขึ้นไปสูงๆพุ่นครับ อ้าบ่กินครับพี่น้องไม่น่า หวานบ่มีป่าบ่แม่นเด้ ปลาหลายอยู่เด้ อุ้ยมึน อ้าวถึงปลาคอหน่อยตัวไหนพี่น้อง ฮ่าฮ่า นี่โอ้ยตัวหน่อยเด็ นี่ อืม หน่อยโพดพี่น้องปล่อยมันซะเนาะครับเนาะเดี๋ยว ปล่อยก่อนครับพี่น้อง อุ้ย บ่ดอกพี่น้องตัวน้อยโพด นี่ครับ มาให้มันใหญ่พี่น้อง โอเคปล่อยเลยพี่น้อง ตัวน้อยโพดครับเบาครับ เอาแต่ตัวใหญ่ๆกับพ่อแหละพี่น้องตัวใดหน่อยเขากับปล่อยมันซะ หน่อยครับโพดเนาะ นอกจากมันที่กินเลือกครับอันนี้มันกินบ่เลือกปานใด อุ้ย หอยสาบเนี่ย คุณพี่น้อง รุดแต่ตัวนี้ เนี่ย เสียงปลา เนี่ยมันลักถือทั้งหน้าเขาจีพี่น้อง คือที่น้องปัวบนึง เนี่ยถือว่าเขาหน่อยอีกละพี่น้อง ว่าครับ อุ้ยเนาะรุ่นเดียวกันเลย นี่ครับ อันนี้กินเบอร์เลือกอันนี้ก็จะปล่อยกันแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาต ปลดปล่อยมันก่อนพี่น้อง ตัวน้อยพุ่นเนาะปล่อยดีกว่าครับ ไปเป็นรุ่นต่อครับผม มันจะมีบักเกิดอีกบ่พี่น้องมันจะมีถือบักแง่อีกบ่ถ้าเบิ่งไปลุ้นกันครับ นี่นะครับเอาตะกี้น้ำท่วมมาหอดป้าอ้อยนี่ครับ ท่วมไปหอดพูนขึ้นไปสูงๆครับ ปีนี้มันกะ ผลดีอยู่ครับแต่ว่ามันก็บ่ถึงว่าจะดีครับปานปานนั้นคือทุเทียครับ หลังนี้ก็ห้อยสาบอยู่โอ้ยน้ำตื้นๆอึ๊บ บ่ถือบ่เกาะปากมัน โอ้หลังนี้ถือปลาข้อน้อยอีกแล้วพี่น้อง น้องครับ นี่ เออแต่ตัวนี้ก็ บ่น้อยปานใดครับ พอใช้ได้อยู่ครับ โอเคเดี๋ยว ขออนุญาตปลดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บ่น้อยปานใดหรอกครับเพราะปิงได้อยู่ครับ โอเค ไปไปลุ้นกันต่อ โอ้ ห้อยสาบอยู่เด้พี่น้องถ้าคือบ่ถือเบ็ด ทำไมมันไม่ถูกเบ็ด ว่าปลาลงห่วยกับว่าแม่นหรอกพี่น้อง น้ำมันบ่ได้ หลวดอีหลีมันก็เลยบ่ค่อยมีปลา ให้หน้าปานใด เนี่ยอันนี้บ่เบิดตัวนี้ อ้าวอ้าว พี่น้องครับลุงหลังนี่ครับ ปลาอย่างไร ปลาอะไรเอ่ย ขอหน่อยวะขอหน่อยโอ้ความงามนี่แหละครับ นี่ นี่ครับพี่น้องโอ้ยแจ๋วครับ โอเคครับผมขออนุญาตเก็บนะพี่น้องปลากำลังไงครับพี่น้อง โอเคครับเก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อนโอ้มัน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 นี่ ไปไปกันต่อครับผม ทางนี้บ่ถือครับ ปลาหน่อยมาสาบขามันขาดหมดละเกียด ส่วนมากที่เป็นปลาน้อยนะมั้งพี่น้องไม่กินมัน มันเลยบ่อยู่ปากมัน ถ้ามันตัวใหญ่ขาบ เต็มปากเลยล่ะพี่น้อง ตัวน้อยๆมันก็เลยไม่ค่อยถึง โอ้ยขาดเครื่องตัวผลเขียดพี่น้อง อากาศยามเช้าอย่างดีพี่น้องแดดกำลังออก อุ้ยปลาอยู่ใต้น้ำพี่น้องมัน เวืดบนึง หายกินเนี่ย อ้าวหลังนี่ถือพี่น้องโอ้ปลาดุกหรือวะนี่ อยู่ใต้น้ำหุ่นพี่น้อง เห็นปะครับขาวๆหุ่น ตายแล้วพี่น้องโอ้ยเสียดายแท้ กองงา พูดนะครับใส่ปลาดุกอะ พูดอะ โอ้เสียดายแต่พี่น้อง ตายทำ ลูกกินเขียด พูดนะพี่น้อง ใส่งามๆเลยครับ โอ้ยแก้วแก้วพี่น้องแก้ว โอเคครับผมพี่น้องโอ้ยมันมันครับมันนี้ เมือกออกเลยตายตลอดเลยวันนี้ โอเคครับเอาไว้ลาบครับผม ขออนุญาตเก็บก่อนได้พี่น้องเด้อ ไป ไปกันต่อครับผม โอ้หนักท่องเที่ยวครับพี่น้อง พูดครับ <laughs> โอ้หมานครับครับวันนี้ โอ้ย เบ็ดขึ้นจะสูงแท้ โอ้หลังนี้ ห้อยกินอยู่พี่น้อง หลุดแล้ววะเนี่ย โอ้ห้อยหลุดตัวนี้พี่น้อง ห้อยหลุดห้อยหลุด ห้อยยางไก่เบ็ด อึ๊บ เหลืออีกสองสามหลังกับเบิดแล้วพี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้น อากาศดีแท้มันเนี่ย มื้อนี้บ่ได้อยู่เวรนะครับมื้อนี้มื้อนี้เลิกสี่โมงครับ เดี๋ยว มื้อนี้จะได้ใส่หลายหลังอยู่ดอกพี่น้อง จะไปก้นใส่เดือนมาใส่แล้วก็ ใส่เขียด ยามตอนขึ้นคือเก่าแล้วครับ อึ๊บมีแต่ห้อยปลาหน่อยสับ บ่ทันได้หูแล้วครับว่าจะไปใส่ทางไหนมื้อแลง เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนครับ อึ๊บ ไป เหลือหลังเดียวครับพี่น้องเหลือหลังสองหลัง โอ้หลังนี้เขียดนึกว่าไปใส่อยู่ ไปตะถือดีแต่หลังนี้คือไปกิน เขียดยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง หลังนี้ก็เป็นตาถือตาถือได้ครับหลังแหลกในไหนานี่ มันครับมันกินเขียดดินดีครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องหลังสุดท้ายละ โอเคครับผมยามเสร็จเรียบร้อยครับ สรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับเบ็ดบ่ไหลเลยครับ แค่นี้สองสี่หก แปด สิบ สอง สี่สิบหก แปดยี่สิบ สี่สิบหกยี่สิบแปด สามสิบห้าหลังเองพี่น้อง เมื่อหาสิบซ้ำพี่น้อง สามสิบห้าหลังครับ สรุปผลงานพี่น้องอุ้ยครับ เทพี่น้องมึงกัน โอ้ พูดอ่ะพี่น้อง ว่าธรรมดาครับพี่น้องมื้อนี้ ตัวน้อยๆก็ปล่อยไปสองตัวเลยพี่น้อง โอ้ยคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องปลาดุกตัวนี้ก็ตาย พูดอ่ะพี่น้อง โอ้ยสุดยอดครับผม เจ๋วครับพี่น้องเจ๋ว มีตัวใหญ่ครับปลาคอด้วนเลยครับตับๆเลย โอ้พูดอ่ะครับมึงช่วงสูง ตัวหน่อยก็มูนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับบรรจงแฟมิลี่ครับผมเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยนะครับเด้อ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกด subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะพี่น้องเด้อสิได้บ่พลาดคลิปดีๆครับผม คลิปหาอยู่หากินแบบนี้แหละพี่น้องตั้งแต่ผมก็ตื่น ตาเช้าพาพี่น้องมายามเบ็ดแบบนี้แหละครับเพราะว่าเลิกงานเลิกโอทีมาสองทุ่มครับ มาหาไต่เขียดใส่ไว้จังซี่แหละครับพี่น้องน้ำไห้น้ำหน้านี่แหละครับ ถ้าเมื่อใดเลิกสี่โมงผมก็จะไปก้นใส่เดือน พอได้ใส่รอบแรกเนาะครับเนาะรอบสองก็จะเป็นเหี้ยเขียด สเต็ปผมก็จะประมาณนี้แหละครับ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องยามเบ็ดแล้วเนาะครับเนาะโอ้มัน มวนๆเนาะพี่น้องเนาะมวนๆมันๆเลยครับมีแต่ตัวใหญ่ครับมื้อนี้ พูดนะครับ เต็มมืออาญาผมพี่น้องใส่ละตัว พูด พูด อุ้ยตัวหน่อยครับปล่อยไปสองตัว โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิชอบสิ บ่ชอบหลายก็ชอบหน่อยนะครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าแล้วครับ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ